ในคลิปวิดีโอนี้เราจะลองไปสร้างไอคอนและสติกเกอร์กันนะครับ บอกเลยว่าต่อยอดได้มากมาย โดยเฉพาะงานของคุณครู แต่ว่าจะเป็นเรื่องไหนนั้นดูคลิปนี้จบแล้ว ลองนำไปปรับใช้กันนะครับ Microsoft Designer ใช้ง่ายใช้ฟรีดีต่อใจคุณครูทั่วจักรวาล จริงไหมครับ สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลย เข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ และยินดีต้อนรับเป็นพิเศษสำหรับคุณครูท่านใดที่ต้องการพัฒนางานออกแบบของตัวเอง ที่อาจจะเคยธรรมดาธรรมดานะครับ ให้ดูน่าสนใจ ให้ดูเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้น ต่อยอดปรับใช้ได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสไลด์การสอนสื่อเกมต่างๆ และวันนี้นะครับเราจะไปเรียนรู้ถึงเรื่องของการสร้างไอคอนและการสร้างสติกเกอร์ที่สามารถต่อยอดในงานของคุณครูได้อย่างมากมายนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมขอนิดเดียวครับก็คือ กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ก่อนนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยครับ ก่อนอื่นเรามาเริ่มต้นที่ไอคอนกันดีกว่านะครับ ผมจะกดไปที่เมนูไอคอนนะครับ หลังจากที่กดแล้วนะครับ ก็จะพบว่านะครับมันจะมาที่หน้าของไอคอน ซึ่งตอนนี้นะครับตรงในส่วนของไอคอนเนี่ยปรากฏว่าสายฟ้านั้นนะครับทำไมถึงไม่ขึ้นนะครับ อาจจะเป็นไปได้ว่าการสร้างไอคอนนั้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องพึ่งสายฟ้าหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจหรืออาจจะเป็นเพราะความผิดพลาดของระบบนะครับผม อ๋อ นี่นะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะ โอเค ผมจะลองสร้างนะครับไอคอนในสิ่งที่ต้องการนะครับ แต่ว่าขอดูนิดนึง โอเค ไม่มีขนาดให้เลือกด้วยนะครับ ผมจะลองว่านะครับ ไอคอน เรียบง่าย เกี่ยวกับ โรงเรียนแห่งการเรียนรู้นะครับ โรงเรียนแห่งการเรียนรู้ หรือโรงเรียน ที่มีความสุข เป็นโรงเรียน ในโลกอนาคตนะครับโอเค ในลักษณะแบบนี้นะครับ จริงๆพร้อมแล้วนะครับ ดูพร้อมแต่ละอันเนี่ย มันก็ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะ ก็จะมีตัวอย่างในการสร้างตรงนี้ด้วยนะครับ ดูอย่างอันนี้ก็คือไอคอนง่ายๆของปฏิทินตั้งโต๊ะที่มีสีเขียวนะครับ การใส่ลงไปในลักษณะแบบนี้เนี่ยจะทำให้เราได้สิ่งที่เราต้องการนะครับ ยิ่งละเอียดมากเท่าไหร่ ยิ่งได้ในสิ่งที่ต้องการมากเท่านั้นนะครับ โอเค ผมจะลองกดสร้างเลยนะครับ ก็จะเป็น4รูปภาพเหมือนเดิมนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น4ไอคอน เดี๋ยวเราลองสร้างด้วยตัวเองดูก่อน แล้วก็ลองใช้ prompt ตัวอย่างดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่อันนี้ผมชอบนะอย่างที่บอกไปแล้วว่าเวลาเราเลื่อนตัวชี้เมาส์นะครับ เจ้าตัวที่มันเหมือนตัว AI ตรงนี้นะครับ มันจะตามมาด้วยนะฮะ นี่คืออะไรนะครับ นี่คืออะไรไอคอนเรียบง่ายเกี่ยวกับโรงเรียนแห่งการเรียนรู้ทำไมกลายเป็นแบบนี้นะครับ กลายเป็นวัวเฉยเลยนะครับเนี่ย อ๋อแล้วรูปนี้ก็ไม่ขึ้นด้วยนะครับ อาจจะเป็นเพราะยังไม่สมบูรณ์แบบหรือเปล่านะโอเคผมจะลองนะครับไอคอนเรียบง่ายโรงเรียน
A few moments later.
โอเคครับตอนนี้ผมตั้งข้อสังเกตอย่างหนึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นจริงกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแต่ค่อนข้างสูงนะครับผมก็คือว่าหลังจากที่ผมได้ลองใช้ prompt หรือคำสั่งที่เป็นภาษาไทยนะครับอย่างเช่นผมใช้คำว่าไอคอนง่ายๆของซองจดหมายเนี่ยมันออกมาไม่ตรงนะ <laughs> มันเหมือนออกอาการหลอนนะครับแล้วมันดูมันสร้างอะไรมาประมาณนี้นะครับลองดูนะครับอันเนี้ยไอคอนง่ายๆของซองจดหมายที่อยู่ตรงกลางด้วยสีอ่อนนะครับมันกลายเป็นรูปอะไรก็ไม่รู้นะครับในลักษณะแบบนี้นะ อันนี้ก็กลายเป็นรูปของพระพุทธรูปนะครับแล้วก็อันนี้กลายเป็นรูปของยักษ์ แต่พอผมใช้ prompt ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับมันก็ขึ้นมาได้อยู่นะแต่ก็ไม่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ค่อยๆดีขึ้น อย่างเช่นอันนี้ผมใช้คำว่า simple icon about email เนี่ยนะครับมันก็ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ นี่นะครับอันนี้ใช้ เป็นภาษาอังกฤษเลยนะครับก็ค่อนข้างที่จะตรงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้อาจจะเป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งหรือเปล่าหรือจะต้องไปตั้งค่าตรงไหนนะครับท่านใดทราบก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาแบ่งปันที่ล่างคลิปนี้ได้แต่ถ้าเกิดต้องการสร้างผมมั่นใจว่าตอนนี้เนี่ยภาษาอังกฤษค่อนข้างจะทำได้ดีและตรงกว่ายังไงลองปรับใช้ดูในส่วนของไอคอนนะครับต่อไปเราไปลองในส่วนของสติกเกอร์กันบ้างครับ ทีนี้ผมลองสร้างในส่วนของสติกเกอร์บ้างนะครับก็ลองเลื่อนลงมานิดนึงนะเลื่อนมาทางขวามือนี่นะครับแล้วก็กดสติกเกอร์1ครั้งนะครับ นี่เลยก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลอง เลือกนะครับตัวอย่างของผลงานที่มีมาตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นสติกเกอร์สวยๆเลยนะครับ โอเคขออนุญาตเลื่อนดูสักนิดนึงนะครับ อย่างเช่นผมขอลองเลือกอันนี้ก็แล้วกันนะครับเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ ตัวการ์ตูนนะครับ ภาพ portrait ของตัวละครประกอบในภาพนะครับโอเคอันนี้ผมลองเป็นเด็กผู้หญิงกันแล้วกันนะครับเด็ก ผู้หญิง น่ารักน่ารักนะครับโอเคสมมุติว่าผมลองเขียนนะมองผ่านขอบของหนังสือ สีเหลือง เข้ม ขนาดใหญ่ โอเค ลองดูนะครับ ตอนนี้ผมเหลือ8สายฟ้านะ มาลองลุ้นกันนะครับว่าเราใช้ prompt แล้วปรับแต่งบางส่วนเนี่ยจะได้ตรงหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นในส่วนของสติกเกอร์ ใช้ prompt ที่เป็นภาษาไทย prompt ตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ เลื่อนไปเลื่อนมานะครับ โอเคออกมาแล้ว เย้ น่ารักมากๆนะครับ คุณครูท่านใดที่ ชอบภาพเหล่านี้ไปประกอบสื่อประกอบเกม หรือแม้กระทั่งในสไลด์ประกอบการสอนเนี่ย ก็ลองมาสร้างได้นะครับ โอ้ อันนี้น่ารักมากนะ ผมชอบนะครับ อันนี้ก็น่ารักนะครับ อันนี้เด็กๆประถมปลายเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบตัวการ์ตูนผู้หญิงในลักษณะนี้นะครับ เท่าที่ผมสังเกตนะ แต่ว่ามากที่สุดคือผมชอบตัวการ์ตูนนี้นะครับ โอเค ผมจะกดดาวน์โหลดเลยนะ โอเค ผมจะกดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ เมื่อกี้กดผิดนะครับ ไม่สามารถที่จะ คัดลอกได้ โอเค ตอนนี้ดาวน์โหลดแล้ว ต่อไปถ้าเกิดเราสร้างเองบ้างจะเป็นยังไง เดี๋ยวลองไปพิสูจน์ดูนะครับ ผมจะพิมพ์พร้อมคำสั่งเองตรงนี้เลย
2,000 years later.
โอเคครับ ผมก็ยังอยู่ที่ภาพ Portrait กันแล้วกันนะครับ อยากให้เห็นครึ่งตัวประมาณนี้นะ แต่ว่าผมเปลี่ยน prompt นิดนึงนะครับว่าภาพ Portrait ของคุณครูผู้ชายใส่แว่น ถือ iPad ไว้ในมือ หน้าตายิ้มแย้มเป็นมิตรนะครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ กดบูตเลยนะครับ นี่ก็เป็นผลงานที่เราได้เรียนรู้แล้วก็สร้างกันในวันนี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ก็แล้วกันนะครับ แม้มันจะผิดพลาดแต่เราก็ได้รู้บางสิ่งบางอย่างเพิ่มขึ้น และนั่นคือการเรียนรู้ที่แท้จริงนะครับผม ตืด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 ออกมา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  เหมือนมีเวทมนต์วิเศษนะครับตรงนี้ นี่เลย โอ้โหนะครับ ถือ iPad ไว้ในมืออย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ น่าจะไปต่อยอดได้หลากหลายเลยนะครับ เนี่ย โอ้โห ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ แต่นี่แบบหนวดเขา <laughs> แบบจัดเต็มมากเลยนะ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม ผมขออนุญาตลองอีกสักอันหนึ่งนะครับ ผมจะลองเป็นภาพ ลองเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นภาพน่ารักน่ารัก แนวการ์ตูน ของฮิปโปแคระนะครับมาแล้วฮิปโปแคระนะครับ ฮิปโป แคระ หน้าตายิ้มในปากคาบ ผลไม้ อยู่กับ แม่ ตัวโต ในสวนนะครับ โอเค ลองดูในลักษณะแบบนี้แล้วก็กดใช้บูทเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม
2,000 years later.
แทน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 และนี่ก็คือสิ่งที่ได้ออกมา น่ารักเกินนะครับ โอ้โห กินแตงโม หน้าตาแบบยิ้มแย้มมีความสุขมากนะครับ อันนี้กินอะไรเนี่ย โอ้ยนะครับ โอเค อันนี้น่าจะเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับคุณครูปฐมวัย คุณครูอนุบาล หรือแม้กระทั่งคุณครูที่อยู่ประถมต้นนะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถที่จะ generate รูปเหล่านี้ แล้วก็นำไปใช้ประโยชน์กับเด็กๆ หรือว่าลูกๆได้นะครับผม ทีนี้ผมอยากชวนทุกท่านพิสูจน์ไปด้วยกันว่า ถ้าสายฟ้าหมดเนี่ย มันจะยังสามารถสร้างภาพได้ตรงกับที่เราต้องการหรือเปล่า หรือเมื่อสายฟ้าหมดแล้วมันจะเกิดปัญหาแบบตอนต้นคลิปที่เหมือนสายฟ้ามันเกิดการ error ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันว่า ข้อพิสูจน์เดิมนะครับ หมายถึงว่าความรู้เดิมหรือองค์ความรู้เดิมที่บอกว่าถ้าสายฟ้าหมดเนี่ยมันจะสร้างแบบช้าลงนะครับ หรือมันจะไม่สามารถสร้างได้เลยคือพูดง่ายๆว่าประสิทธิภาพมันด้อยลงหรือตกลงไป เดี๋ยวเราไปพิสูจน์นะครับ ผมจะลองสร้างย้ำๆให้สายฟ้าหมดนะครับ
2,000 years later.
โอเค ในตอนนี้ผมก็ได้ลองสร้างน่าจะเป็นเหรียญสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกัน ผมใช้พร้อมว่าภาพ portrait ของคุณครูผู้หญิงน่ารักน่ารักนะครับ มองผ่านขอบของหนังสือสีเหลืองเข้มขนาดใหญ่ และมีตัวอักษรเขียนว่า Teachdent Share นะ โอเค ค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะครับ อันนี้ใช้ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็อาจจะดูแบบมันแยกกันอยู่คนละหน้านะครับ โอเค อันนี้ก็ใช้ได้นะโอเคนะครับ สุดท้ายแล้วตอนนี้เหรียญหมดแล้วนะครับ ผมจะลองเปลี่ยนคำตรงนี้ดูนะครับ ว่าจะสร้างได้หรือเปล่า หรือว่าประสิทธิภาพมันจะด้อยลงนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นตัวอักษรภาษาไทยว่า Hello นะครับเปลี่ยนเป็นตัวอักษรภาษาไทยว่าทำแผนการสอนอยู่นะครับโอเคลองดูนะ แล้วก็กดตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะผิดเพี้ยนไปจากรูปที่ต้องการเลย หรือว่ามันจะยังสร้างได้แต่ไม่ค่อยสมบูรณ์แบบเท่าไหร่ คือถ้าเกิดมันด้อยลงไปเลยก็คือกลายเป็นรูปอื่นไปเลยเหมือนกับตรงนี้นะครับเนี่ยอย่างเช่นมันกลายเป็นรูปอื่นในลักษณะแบบนี้ อันนี้คือการกลายเป็นรูปอื่นไปเลยนะครับเนี่ยครับอย่างเช่นผมต้องการสร้างเป็นโรงเรียนก็กลายเป็นยักษ์เป็นอะไรในลักษณะแบบนี้นะครับผมโอเคมาดูนะครับโอเคยังเป็นคุณครูอยู่นะครับ แต่ว่าอย่างที่เห็นนะครับว่าตอนนี้ยังมีปัญหาเรื่องการสร้างตัวอักษรที่เป็นภาษาไทยนะครับ ผมจะต้องการให้เขียนคำว่าทำแผนการสอนอยู่นะครับ แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยมันกลายเป็น คำภาษาอังกฤษที่เป็นคำว่า lesson plan แทนนะครับผมโอเคครับในคลิปนี้ต้องเอาไว้ประมาณนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยเกี่ยวกับการสร้างไอคอนแล้วก็สร้างสติกเกอร์นะครับเชื่อว่าคุณครูคงได้ใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้ในการพัฒนางานออกแบบสื่อเกมตกแต่งห้องเรียนต่างๆยังไงก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับแล้วถ้าเกิดท่านใดมีอะไรที่อยากแลกเปลี่ยนเพิ่มเติมหรือจะทิ้งข้อมูลไว้เพื่อเป็นประโยชน์ก็ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับตามกันต่อคลิปหน้าเกี่ยวกับเรื่องของ Microsoft Designer ยังเหลืออะไรที่น่าสนใจอีกมากมายอย่าลืมไปสร้างความคุ้นเคยและลองใช้ประโยชน์กันนะครับ